สวัสดีค่ะท่านผู้ชมต้อนรับเข้าสู่รายการจับประเด็นข่าวอ่างทองนะคะกับดิฉันอัยมัญช์ ไอยรากุลวัฒน์ค่ะอาจารย์พุ่มจาก AngthongNews ค่ะท่านผู้ชมคะหลายสัปดาห์นะคะเราคุยกันในเรื่องของเหตุการณ์บ้านเมืองหรือนโยบายที่สำคัญ อย่างเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนั้นก็มีหลายคนนะคะที่ไปเที่ยวที่อำเภอวิเศษชัยชาญงานไทยรักกันค่ะก็ถือว่าเป็นความร่วมมือหนึ่งของคนในอำเภออ่างอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองกับ หลวงพ่ออลงกรดนะคะวัดพระบาทน้ำพุซึ่งก็จะมีวงแฮมเมอร์จำได้ไหมคะภาพบรรยากาศแบบนั้นมันประทับใจมากๆนะคะแล้วส่วนหนึ่งเองเนี่ยเราก็บอกว่านี่ก็คือรายการที่เราจะนำเสนอว่าเกิดอะไรขึ้นดีๆในจังหวัดอ่างทองก็เช่นเดียวกันค่ะในสัปดาห์นี้นะคะโครงการต่างๆนั้นหรือกิจกรรมที่จัดขึ้นมานั้นไม่ว่าจะเป็นทางภาครัฐหรือเอกชนสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือในเรื่องของการบันทึกคลิปหรือในเรื่องของการนำผลงานที่เกิดขึ้นมานำเสนอผ่านสื่อผ่านสื่ออย่างอาจารย์ปุ้มผ่านสื่อทุกสื่อนะคะเพราะว่าวันนี้เนี่ยสื่อที่มีง่ายที่สุดคือสื่อจากมือถือที่เรียกว่าโซเชียลมีเดีย แล้วก็มีโครงการที่จังหวัดอ่างทองนั้นโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองคือท่านวีรศักดิ์วิจิตรแสงสีนั้นได้ให้ความสนใจแล้วก็สนับสนุนเป็นโครงการอบรมทำคลิปสั้นให้กับเยาวชนวันนี้ค่ะทางหน่วยงานที่เป็นแม่งานหลักนั้นที่มีชื่อว่าประชาสัมพันธ์จังหวัดนั้นเป็นเจ้าของโครงการแล้วก็ได้ให้โครงการนี้มาที่ AngthongNews นั้นเป็นผู้ฝึกอบรมนะคะซึ่งในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านไปนั้นเราจัดโครงการนี้สำหรับเด็กเป็นทีมข่าวเยาวชนนั้นไปแล้วสองรุ่นและในวันนี้ค่ะเราก็จะมาดูกันนะคะว่า ตัวอย่างความสำเร็จหรือผลงานที่ทำมาคลิปสั้นจากมือถือที่จะจะมาใช้งานนั้นเป็นอย่างไรวันนี้ค่ะอาจารย์ปุ้มได้รับเกียรติอย่างยิ่งนะคะที่จะเชิญตัวแทนหนึ่งโรงเรียนในที่อบรมไปทั้งสองรุ่นนั้นมาคุยกันพร้อมกับผลงานที่มองเห็นนะคะว่าคลิปที่ออกอากาศไปมีคนกดไลค์เป็นพันๆคนนั้นเขาเป็นอย่างไรต้อนรับและสวัสดีค่ะคุณกฤษณะพงษ์นินผู้อำนวยการโรงเรียนวัดชัยสิทธารามตำบลชัยฤทธิ์อำเภอไชโยจังหวัดอ่างทองต้อนรับสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์ปุ้มสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ
ค่ะแล้ว ลูกๆคนที่อบรมกับอาจารย์ปุ้มไปนะคะ โรงเรียนหนึ่งอบรม ห้า คนกับครูหนึ่งคนเป็น หก คน วันนี้ค่ะ น้องก็เป็นตัวแทนของโรงเรียนวัดชัยสิทธารามเหมือนกันนะคะ แต่ก็จะมาคุยนะคะว่าประสบการณ์ที่อบรมไปแล้วไปทำอะไรต่อจนกระทั่งวันนี้รายได้ของโรงเรียนกลับเป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงหลังจากที่ทำออกมาแล้วนะคะต้อนรับและสวัสดีค่ะน้องตะวันค่ะ สุรัตน์วดีเปรมฤทัยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแม่ปุ้ม สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนค่ะ
ค่ะ ก็เป็นครั้งแรกมาออกอากาศ เพราะตอนที่เรียนนั้นก็เป็นเป็นอะไรที่เป็นเบื้องหลัง ต้องกลับมาถามก่อนค่ะ ท่านผอ.คะ โรงเรียนท่านอยู่ตรงไหนคะ และภาพรวมของโรงเรียนเป็นยังไงคะ
ครับต้องถามก่อนว่าอาจารย์พงษ์รู้จักตำบลชัยฤทธิ์ไหมครับ
รู้จักสิคะ รู้จักตำบลชัยฤทธิ์แต่ยังไม่เคยไปที่โรงเรียน
แต่แต่ถ้าเป็น แต่ถ้าเป็นวัดชัยสิทธิ์หรือโรงเรียนวัดชัยสิทธารามเนี่ยทุกคนจะไม่ค่อยรู้จัก
อ๋อรู้ เออใช่
แต่ถ้าบอกว่าวัดโกรกกากหรือหลวงพ่อดำวัดโกรกกากเนี่ยทุกคน
รู้จัก
จะเข้าใจแล้วว่าอยู่ตรงไหนนะครับก็โรงเรียนวัดชัยสิทธารามก็อยู่ในอำเภอชัยโยนะครับอยู่ในตำบลชัยฤทธิ์เป็นโรงเรียนขยายโอกาสนะครับ
ค่ะ ขยายโอกาสนั่นหมายความก็คือมีตั้งแต่ระดับประถมแล้วขยะปกติแค่หมดแค่แค่มหก
แค่แค่ม
แค่ป
ปกติถ้าถ้ามัธยมจะมหนึ่งถึงมหกแต่ขยายโอกาสก็คือเริ่มตั้งแต่ระดับอนุบาลจนถึงมัธยมศึกษาปีที่สามครับ
อืม อืม
จะอยู่แค่มต้นครับ
แต่ว่าเด็กนักเรียนทั้งหมดนี้ก็จะเป็นในชุมชนใช่ไหมคะที่เรียนกันโรงเรียนนี่มีมีนักเรียนกี่คนคะผอ.
ใช่ครับ ครับ มีปัจจุบันมีหนึ่งร้อยหกสิบสามคนครับแต่ว่าการศึกษาเราเนี่ยระดับชั้นอนุบาลเราไม่มี
อืม
เพราะว่าทางอบต.ชัยฤทธิ์ท่านเอาไปดำเนินการจัดการเรียนการสอนเอง
อืม
เราก็เลยมีแค่ปหนึ่งถึงมสาม
มสามนะคะ
ครับหนึ่งร้อยหกสิบสี่คนครับ
ภาพรวมของโรงเรียนเป็นยังไงบ้างคะ
ภาพรวมโรงเรียนตอนนี้เป็นโรงเรียนคุณภาพประจำตำบลนะครับแล้วก็เป็นโรงเรียนแกนนำเศรษฐกิจพอเพียงของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอ่างทองครับ
อืม เศรษฐกิจพอเพียง
ครับ
ขยายความหน่อยค่ะ
ขยายความก็คือการเรียนรู้หลักปรัชญาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านำมาถ่ายทอดกับเด็กๆสู่การถอดกิจกรรมจากเนี่ยอย่างพวกนี้ครับเด็กๆที่จะสร้างพวกปลูกแคคตัสพวกนี้ต้องรู้จุดประสงค์ว่าตัวนี้มันได้ประโยชน์อะไรกับตัวเองสร้างอาชีพอะไรได้บ้างแล้วสามารถนำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้ไงอันนี้การนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ให้กับให้เกิดประโยชน์กับโรงเรียนครับ
อืม อืม ลูกตะวันคะในตอนที่อบรมกับแม่ปุ้มไปกับทีมงานนั้นอบรมตำแหน่งอะไรคะ
ตำแหน่งโปรดิวเซอร์ค่ะ
โปรดิวเซอร์ค่ะโรงเรียนมีห้าคนใช่ไหมคะค่ะโครงการที่เราพูดถึงเนี้ยเป็นโครงการเรียกว่าอบรมยุวะโปรดิวเซอร์นะคะเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดอ่างทองเป็นเรื่องที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนั้นให้ความสำคัญแล้วก็เน้นเฉพาะนักเรียนอาจารย์ก็บอกว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราเปิดโอกาสให้กับโรงเรียนขยายโอกาสนะคะได้มีโอกาสมาเรียนแล้วก็ไปถ่ายทำคลิปซึ่งจะมีโครงการประกวดเร็วๆนี้ ตำแหน่งโปรดิวเซอร์ทำงานบ้างยังไงบ้างลูก
ก็ทำงานเป็นคนพูดแนะนำเกี่ยวกับการท่องเที่ยวต่างๆค่ะ หรือว่ากิจกรรมในชุมชน การเรียนรู้ในโรงเรียน และกิจกรรมต่างๆค่ะ
อืม ทีนี้ในการเรียนเนี่ยนะคะ ต้องบอกท่านผู้ชมนะคะว่าท่านที่ชมรายการอยู่นะคะเพราะรายการเราออกทั้งประเทศค่ะ โครงการนี้เป็นโครงการที่สอนให้เด็กๆหรือว่าคนทั่วไปสามารถใช้มือถือถ่ายทำตัดต่อและเป็นคลิปสั้นนะคะ เรียกว่าสกู๊ปข่าว ซึ่งเราจะเน้นในเรื่องของการทำคอนเทนต์ที่เป็นสาระ สิ่งที่มากไปกว่านั้นคือสิ่งที่เราสอนก็คือหนึ่งเป็นผู้ประกาศด้วยมีคนเบื้องหน้าและคนเบื้องหลัง ไม่ใช่แค่ถ่ายทำเป็นคลิปสั้นเฉยๆ แต่เรายังสามารถที่จะทำเป็นสตอรี่ได้ ดังนั้นในก่อนที่เรียนเนี่ยทุกคนจะต้องรู้หน้าที่ตัวเองว่าจะต้องเป็นอะไรมีเป็นผู้ประกาศข่าว เป็นผู้เป็นนักข่าวภาคสนามนะคะ แล้วก็ไปถ่ายทำคลิปมือถือ เพราะฉะนั้นทีมงานเขาเนี่ยแต่ละกลุ่มนั้นเขาจะแบ่งหน้าที่กันค่อนข้างชัดเจน แต่สำคัญที่สุดคือหนึ่งจะต้องคิดคอนเทนต์ให้ได้ ต้องกลับมาถามท่านผู้อำนวยการแล้วค่ะว่าวันนี้จุดเด่นของโรงเรียนมีอะไรบ้างคะ
ครับสำหรับจุดเด่นของโรงเรียนนะครับก็จะเป็นในส่วนของ หนึ่งชั้นเรียนหนึ่งอาชีพนะครับก็คือเด็กทุกคนในโรงเรียนเนี่ยตั้งแต่ระดับชั้นป
ค่ะ
หนึ่ง ถึงม สาม จะต้องมีอาชีพของตัวเองในแต่ละระดับชั้นเช่นอย่างม สาม เขาเนี่ยเขาจะทำเรื่องเกี่ยวกับแคคตัสก็คือคือเนี่ยครับที่เราเรียกกระบองเพชรนะฮะแต่ว่าพอเป็น
อืม
ภาษาพวกเขาเนี่ยเขาเรียกว่าแคคตัสผมก็งงเหมือนกันตอนแรก
แคคตัส
แคคตัสผมก็งงว่าเอ๊ะแคคตัสมันคืออะไรหนูอยากทำแคคตัสบังเอิญ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนก่อนจะมาตัวแคนตัสอะไรเนี้ยทำไมถึงต้องเป็นตัวนี้คะผอ.เป็นเป็นคนนำเสนอไอเดียหรือว่าเด็กๆเขาคิดกันขึ้นเอง
ครับ คือคือโครงการเราเราเราพูดภาพรวมในโรงเรียน
ค่ะ
แต่ในส่วนของเขาจะเลือกที่จะประกอบอะไรเนี่ยจะทำแคคตัสหรือว่าปุ๋ยมูลไส้เดือนอย่างเงี้ยคุณครูกับเด็กเด็กนักเรียนเขาจะร่วมกันคิดเองเรามีหน้าที่สนับสนุนอย่างเดียว
อืม อ๋อค่ะ
ครับ
อันนี้เป็นผลงานของมัธยมศึกษาปีที่สามอย่างเดียว
ครับ ครับก็จะมีมูลไส้เดือนนี่ก็ของม
อ๋อ
สาม
อ๋อ
แต่ยังระดับอื่นอย่างป ปสองนี่เขาก็ปลูกข้าวโพด
อ๋อ
ฝึกปลูกปลูกข้าวโพด
อ๋อ
ครับอย่างปห้านี่ก็ พืชไอ พืชผักสลัด ผักผักสลัดออร์แกนิกเงี้ยครับมันจะทุกๆชั้นจะจะมีอาชีพของตัวเอง
โอ้ดีจัง มีอาชีพหมายความเป็นทั้งชั้นใช่ไหมคะร่วมกันรวมรวมรวมกันเป็นก้อนอ๋อ
เป็นทั้งชั้นพอใช่ครับ ครับพอพอจบมสามเนี่ย เขาจะได้ไปก้าวอาชีพกลับไปสู่ชุมชนเขา
แสดงว่าเริ่มตั้งแต่เริ่มตั้ง
ปหนึ่งเลย
อ๋อ
ครับปหนึ่งจะเป็นรู้จักการปลูกไม้
อุ้ยขนลุก <laughs> เออดี
ไม้ประดับก่อน จะทำไม้ประดับนะครับแล้วมาปสองเนี่ยก็ฝึก
ไม้ประดับทำยังไงคะปหนึ่ง
ก็เป็นการ ปักชำเพาะพวกบอนพวกอะไรอย่างเงี้ยครับดอกไม้ประดับเล็กๆเด็กทำให้ให้ฝึกฝึกทักษะเริ่มต้นคือการการขยายพันธุ์ให้ได้ก่อน
อ๋อ ปหนึ่งทำได้แล้วเหรอคะ อืม
ครับพอมาปสองปุ๊บก็เป็นถั่วงอก
อืม
ถั่วงอกคอนโดเรียงเป็นชั้นๆปสองก็จะปลูกถั่วงอกไปแล้ว
ค่ะค่ะ เออ
ครับปสามก็จะไล่ไปเรื่อยนะครับปสี่ปห้าปหก ไล่ไปจนถึงมีตั้งแต่ มอนสเตอร่าเราก็ปลูกนะครับมอนสเตอร่าไม้ที่มันแพงๆสมัยก่อนนะครับ
เออ ค่ะอ่า
แล้วก็ยาวไปถึงนาวงทำนาในวงวงข้าวเอ่อทำปลูกข้าวในวงยาง
ในวงอ่า
ในในในล้อยางแล้วก็เอ่อจะมีพริกผักสวนครัวอย่างเงี้ยมีมีหมดทุกชั้นจะมีอาชีพของเขาแต่จะไม่มีเลี้ยงสัตว์
อื ม
เพราะว่าเพราะว่าเราเป็นโรงเรียนพุทธเนาะโรงเรียนพุทธโรงเรียนวัดก็พยายามไม่ให้มีการเอาสัตว์ไปจำหน่าย
เป็นภาระด้วยเป็น อ๋อ อืม แล้วนอกจากที่ว่าเราส่งเสริมในแต่ละชั้นเรามีการประกวดหรือมีกิจกรรมมาออกร้านกันไหมคะ
เออมีเป็นตลาดนัดตอนเทอมสุดท้ายแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็ต้องขอบคุณ
อ่ะ
อาจารย์ผู้มีอีกทีหนึ่งเพราะว่า
ค่ะ
มันตรงกับที่โรงเรียนเราทำก็คือในส่วนของการพอสิ้นภาคเรียนเนี่ย
ค่ะ
เด็กๆแต่ละห้องกับคุณครูประจำชั้นเขาจะต้องทำคลิปวิดีโอ
อ่า
อัพขึ้นใน YouTube ตั้งแต่เริ่มเพาะเมล็ดเป็นยังไงโตไปยังไหนขายได้ยังไงและสรุปผลกำไรเป็นยังไงเขาจะอัพอยู่ในคลิปวิดีโอของโรงเรียนวัดชัยสิทธารามครับก็ลองลองลองเปิดดูใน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 
เออ เออ
YouTube ช่องโรงเรียนวัดชัยสิทธาราม
ภาษาไทยภาษาอังกฤษ
ภาษาไทยนะครับโรงเรียนวัดชัยสิทธาราม
มีคำว่าโรงเรียนด้วย
ใช่ครับก็จะมีเนี่ยทุกห้องเลยเขาจะมีคลิปสิ้นภาคเรียนเขาจะอัพขึ้น
โรง
YouTube หมดเลย
อ๋อ
ครับ
ค่ะก็ฟังแล้วชื่นใจนะคะว่าเพราะว่าลูกนี่เรียนเดือนเมษาเนาะ ช่วงสงกรานต์นะที่มาเรียนใช่ไหม
ค่ะ
ช่วงสงกรานต์นะคะ หลังจากที่เรียนกับอาจารย์ไปที่เรียนที่สตูดิโอ AngthongNews เนี่ยแหละค่ะกลับไปทำคลิปเนี่ยไม่ต่ำกว่าห้าสิบคลิปเลยค่ะซึ่งแบบ เราสอนไปแล้วเรามีความรู้สึกว่าเขาสามารถกลับไปทำผลงานได้ ยังไงท่านผู้ชมต้องเปิดติดตามและให้กำลังใจลูกๆนะคะว่าวันนี้ค่ะสิ่งหนึ่งแล้วมือถือเนี่ยที่ที่ปรำจะบอกว่าคุณใช้มือถือวันนี้คุ้มแค่ไหนนะคะ อย่าใช้เฉพาะถ่ายหรือส่งไลน์หรือส่งเฟซอย่างเดียวแต่มือถือสามารถสร้างคุณค่าสร้างภาพลักษณ์และสร้างคอนเทนต์ดีๆได้กลับมาเรื่องตรงนี้เลยค่ะอาตะวันอธิบายให้แม่เข้าใจสิคะว่ากว่าจะมาเป็นไอ้กระบอกอย่างนี้มันเป็นยังไงบ้างลูก
อันนี้จะเป็นการ
หยิบ
จัดสวนของแคคตัสค่ะ อันนี้จะมีแคคตัสนะคะจะมีสองประเภท มีแบบไร้หนามและมีหนามอย่างที่ทุกคนรู้จักทั่วไปนะคะ กระบองเพชรนะคะ หนามของเขาเนี่ยจะแหลมคมทุกต้นเลยค่ะ ส่วนที่ไม่มีหนามนะคะ ก็จะเป็นจำพวกแมม อย่างในอย่างในกล่องนี้นะคะ ก็จะเป็น ยิมโน แล้วก็โลบีเวียค่ะ ต้นไม้พวกนี้นะคะ เราจะรดน้ำอาทิตย์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้งค่ะ ถ้ารดมากเกินไปนะคะ อาจจะทำให้ต้นไม้เนี่ยเน่าได้ค่ะ
เน่า อืม
การดูแลก็ง่ายมากเลยค่ะ สำหรับคนที่อยากจะไปต่อยอดสามารถติดต่อมาที่เพจเด็กสร้างไม้ของเราได้เลยค่ะ
ขออย่าหยิบเองเดี๋ยวมันตำ อืม แล้วในการที่เราจะมาปักชำในการที่เราจะเอามาต่ออะไรอย่างเงี้ยมันมีขั้นตอนยังไงบ้างลูก
การขยายพันธุ์นะคะจะมีทั้งหมด สาม วิธีค่ะ วิธีที่หนึ่งคือการกราฟค่ะ วิธีที่สองคือการปักชำ วิธีที่สามคือการเพาะเมล็ดค่ะ การปักชำก็คือการแบบควบแน่นค่ะ กับแบบธรรมชาติ แบบควบแน่นก็คือเราจะมีกล่องหนึ่งใบใช่ไหมคะ แล้วก็นำเมล็ดเล็กๆนะคะ เอามาปักใส่ในกระถางที่เราเตรียมไว้ค่ะ แล้วก็นำฝาปิดครอบค่ะ
อืม
นี่เรียกว่าการควบแน่นค่ะ แต่แบบควบแน่น แต่แบบไม่ควบแน่นก็คือเราจะเปิดฝาแล้วก็รดน้ำได้ปกติค่ะ
หลังจากที่ทำเอ่อเป็นรูปร่างแบบนี้แล้วมีการขายไหมลูกหรือว่ามีการหารายได้ให้กลุ่มไหม
มีค่ะ มีการขายทั้งแบบต้นเดี่ยวแล้วก็จัดเป็นสวน จัดเป็นสวนถาดแบบนี้เลยนะคะ สวนถาดแบบนี้จะราคาประมาณ สามสิบเก้า บาทค่ะ ไม่แพงนะคะ สามารถมาเลือกซื้อได้ที่โรงเรียนเราได้เลยค่ะ
เออ <laughs> เนี่ยเก็บค่าโฆษณาด้วย <laughs> ก็จริงๆแล้วนะคะถามว่าสามสิบเก้าบาทเนี่ยไม่ได้รู้สึกว่าแพงเพราะว่าคือในเรื่องของการฝึกอาชีพกว่าจะได้ต้นขนาดนี้ใช้เวลากี่เดือนคะตะวันมันมันกว่าจะอันนี้อันนี้ปักชำใช่ไหม
ใช่ค่ะ ปลูกปกติค่ะ
ปลูกแล้วพวกนี้มีดอกไหมลูก
มีค่ะ
มีดอกด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ แล้วเราก็นำมาผสมพันธุ์กันค่ะ
อ๋อ ค่ะทีนี้หลังจากที่เราทำตรงนี้เสร็จแล้วพอเรามาเรียนกับอาจารย์ปุ้มเรียนกับแม่ปุ้มแล้วเลยเอาเรื่องนี้มาทำคอนเทนต์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ทำคอนเทนต์ในฐานะที่เป็นโปรดิวเซอร์เนี่ยกำหนดคอนเทนต์ยังไงอ่ะนี่ถามว่าเราจะจำวิชากันได้ไหม
อย่างแรกเราต้องมองหาว่าใครสนใจอะไรยังไงบ้างค่ะ ว่าแบบนี้นะคะ เราจะต้องตั้งราคาไม่แพงเกินไป แล้วก็ต้องทำคลิปวิดีโออย่างไงให้น่าสนใจค่ะ
อืมจำได้ไหมอาจารย์ปอสอนอะไรนะ ห้า ดับเบิลยู สอง เอช ตอบโจทย์ใช่ไหมคะขายที่ไหนขายใครขายเมื่อไหร่ใช่ไหมคะได้เอามาใช้ไหมคะลูก
ได้เอามาใช้ค่ะ ขายที่เพจเด็กสร้างไม้
อืม
ทุกเวลาเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ค่ะ
<laughs>
วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ค่ะ
ค่ะนะคะราคาลูก how much แม่บอก
ราคา
how much สามสิบเก้าบาท
สามสิบเก้า บาทค่ะ แบบจัดสวนถาดแบบถาดเล็กค่ะ
อืม
จะมีแบบเป็นต้นเดี่ยวก็มีค่ะ
แล้วถ้าสมมุติว่าตอนนี้เนี่ยตะวันจบมสามไปแล้วตะวันจะกลับมาดูน้องๆไหม
กลับมาแน่นอนค่ะ เพราะว่ายังเป็นผลงานพวกหนูที่หนูเคยทำไว้ค่ะ
อืมค่ะต้องถามท่านผอ.ค่ะว่าทำไมถึงเชิญมาน้องมาเป็นตัวแทนโรงเรียนนี่คะมาเป็นออกอากาศในวันนี้คะ
ก็ก่อนอื่นเด็กเด็กคนนี้เป็นเด็กต้องบอกอาจารย์ปุ้มและท่านผู้ชมด้วยว่าเด็กคนนี้เป็นเด็กด้อยโอกาส เพราะว่าพ่อแม่เขาแยกทางแล้วก็ไม่ได้อยู่ไม่ได้อยู่ด้วยกันไม่ได้อยู่เลี้ยงเขา
อืม อืม
เขาอยู่กับคุณยายกับน้องนะครับแล้วก็ตอนนี้ยายก็เป็นอัมพฤกษ์อีก
อืม
ตะวันเนี่ยเขาจะขี่จักรยานมาเรียนทุกเย็นเลยก็จะมาขุกอยู่ในแปลงเกษตร มาทำเกษตรทำอะไรไปเรื่อยช่วยคุณครูก็ทำ ทำเสร็จก็รู้สึกรักในอาชีพนี้ อันนี้ พอพอเริ่มปุ๊บเป็นอาชีพเขาก็เริ่มมีรายได้เข้าเลี้ยงครอบครัวยายเขาก็เริ่มดีขึ้นดีขึ้น
อืม
นะครับสุดท้ายเนี่ยตอนนี้คือความภูมิใจของเรียนวัดชัยสิทธาราม เพราะว่าน้องตะวันเนี่ยสุราษฎร์บดีได้เป็นนักเรียนพระราชทาน
อืม
ระดับประเทศนะครับจะได้รับพระราชทานโล่เกียรติยศ นะครับจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
โอ้ยขนลุกมาก
นะครับ ก็จะจะถามว่ายากขนาดไหนก็แข่งทั้งประเทศนะครับ
โอ้ดีใจมาก อืม
และเด็กคนนี้ก็เป็นที่หนึ่งของ โรงเรียน มัธยมไปแข่งกับมัธยมเราเป็นประถมแต่เราไปแข่งกับมัธยมและเด็กคนนี้ชนะมาครับ
เดี๋ยวต้องอ่ะ
เป็นความภาคภูมิใจของจังหวัดอ่างทอง
เหรอคะปีไหนคะเนี่ย
ครับ ปีล่าสุดเพิ่งประกาศ สองสาม วันเนี่ยครับ
อ๋องั้นแม่ปุ้มแสดงความยินดีด้วยนะลูกนะ
ขอบคุณ
ไหนแสดงความสามารถให้แม่ปุ้มกับท่านผู้ชมได้เห็นสิคะว่า เราเราได้รางวัลพระราชทานเอาแมสออกได้เลยค่ะเราได้รางวัลพระราชทานมาด้วยเหตุใดคะลูกหน้าตาสวยใช่
จะเป็นความสามารถในด้านของการร้องเพลงไทยค่ะ ด้านดนตรีไทย แล้วก็ด้านเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ
ในตัวอย่างสักนิดนะลูกครึ่งสักคุกนึงร้องเพลงไทยที่ไปประกวดเพลงอะไรลูก
เพลงลาวดวงเดือนค่ะ
อ่าเราฟังกันค่ะ
โอละนอ ดวงเดือน เอ่ย พี่มาเว้า รักเจ้าสาวคำดวง โอ้ ดึกแล้วหนอ พี่ขอ ลาลวง โอ้ พี่ เป็นห่วงรักเจ้าดวงเดือน เอ่
เออเก่งมากเลยลูกตบมือจริงๆค่ะค่ะก็ภูมิใจกับท่านผู้อำนวยการด้วยนะคะก็ต้องบอกว่า
ย
คำว่า news ที่เรียนไปที่อาจารย์ปอนสอนนะคะเพราะฉะนั้นนี่แหละค่ะสามารถทำข่าวตัวเองก็ได้นะคะตามสัญญานะคะเราขอเดือนละสองคลิปนะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องรอให้โรงเรียนเป็นข่าวนะลูกนะตัวเองก็สามารถทำข่าวได้เพราะฉะนั้นในจุดหนึ่งแล้วเนี่ยสิ่งที่อาจารย์สอนไปเนี่ย โปรโมทไม่ใช่โปรโมทให้ผอ.ไม่ใช่โปรโมทให้โรงเรียนตัวเองก็สามารถเป็นข่าวเนี่ยอย่างเนี้ยร้องไปเอาเพื่อนมาอัดเทปเข้าใช่ไหมคะแล้วก็เป็นเรื่องก็กลับมาคำถามที่อาจารย์อยากจะถามต่อนะคะว่าวันนี้เราคุยกันในเรื่องของการอบรมนะคะในเรื่องของการทำสื่อในเรื่องของการเป็นทีมข่าวเยาวชน หลังจากนี้แล้วเนี่ยตะวันจะนำความรู้ตรงนี้ไปทำประโยชน์อะไรลูก
ไปทำประโยชน์ในด้านของการ ประกาศข่าวชุมชน ขยายความรู้ต่อยอดให้กับน้องๆค่ะ แล้วก็ยังไงหนูก็ขอเชิญชวนแม่ปุ้มแล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ สามารถเข้าไปเยี่ยมชมห้องเรียนเท็กซัสได้ที่โรงเรียนวัชยสิทธาราม อำเภอไชโย จังหวัดอ่างทองได้เลยนะคะ พวกหนูยินดีต้อนรับเสมอค่ะ แล้วก็จะเป็นการทำข่าวในชุมชน อำเภอไชโย ตำบลแชริด ในเรื่อง กิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการถักสานหรือว่าจะเป็นกิจกรรมในชุมชน และสุดท้ายก็จะเป็นเกี่ยวกับครอบครัวของหนู หนูอยากให้รู้ว่าหนูดูแลยายของหนูอย่างไรให้มีความสุข หนูอยู่กับยายและน้องชายสามคน ถึงแม้ว่าหนูจะไม่มีพ่อแม่ แต่หนูก็สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข ตอนนี้ยายหนูเป็นอัมพฤกษ์อัมพาต ยังไม่ค่อยหายดี หนูและน้องชายก็ช่วยกันดูแลตามอัธยาศัยค่ะ หนูอยากจะทดแทนบุญคุณของยายที่ได้ดูแลหนูมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ ขอบคุณยายมากๆค่ะ
โอ้ยน้ำตาจะไหล <laughs> คือเราเราดีใจนะคะ เพราะอาจารย์ปุ้มเชื่อว่าลูกศิษย์อาจารย์ปุ้มเนี่ยแต่ละรุ่นนั้นเป็นเพชร โครงการของเราชื่อปั้นดาวสู่ฟ้าจำได้ไหมลูก เราไม่ได้ปั้นดินเป็นดาวนะคะ โครงการอาจารย์ปุ้มจดลิขสิทธิ์คือ Building Star ปั้นดาวสู่ฟ้า แสดงว่าทุกคนที่มาเรียนทุกคนที่มาใฝ่รู้ที่นี่เป็นดาวอยู่แล้ว แม่ปุ้มมีหน้าที่ในการส่งดาวขึ้นฟ้านะคะ ไม่ใช่ปั้นดินเป็นดาว วันนี้แม่ปุ้มเชื่อว่าลูกเป็นดาวที่ส่องแสงจรัสแล้วก็ได้รับการตอบรับการยอมรับทั้งประเทศ วันที่ไปรับ
พระราชทาน
รางวัลพระราชทานวันนั้นแม่ปุ้มจะไปมีโอกาสไปร่วมด้วยนะคะ ก็ถือว่าเป็นความภูมิใจ แต่ท่านผอ.ล่ะคะ สุดท้ายอยากฝากอะไรกับโรงเรียนด้วยค่ะ
ครับก็ฝากท่านผู้ชมไปเยี่ยมโรงเรียนเราได้ไปเยี่ยมชมว่าเราทำจริงหรือเปล่าเนาะบางคนก็บอกมาสร้างภาพมาอะไรเงี้ยธรรมดาของมนุษย์ที่จะสงสัยนะครับไปดูเลยว่าเส้นทางเศรษฐกิจพอเพียงของเรามีอะไรบ้างนะครับเริ่มไปทุกอย่างเลยตั้งแต่แคคตัสตั้งแต่ปุ๋ยมูลไส้เดือนโดยเฉพาะตัวมูลไส้เดือนเนี่ยตอนนี้เราส่งตามร้านร้านร้านค้าทั่วไป
อ๋อ
นะครับตัวนี้ตัวนี้จะค่อนข้างสร้างรายได้ให้กับเด็กได้เยอะ
ถุงเท่าไหร่คะผอ
ถุงละ
กิโลกรัมละยี่สิบบาทค่ะ
นี่คือถุงละโล
ใช่ค่ะ
เอาไปใช้ยังไงบ้างลูกคุณ
เอาไปใช้ปลูกต้นไม้หรือว่าปลูกแคคตัสก็ได้นะคะ
อืม
อันนี้จะช่วยในการเจริญเติบโตของพืชผักได้ดีค่ะ
อืมแสดงว่าพวกลูกก็ไม่กลัวไส้เดือนกันใช่ไหม
ไม่กลัวค่ะ
ไม่กลัว <laughs> มีแต่ว่าออกอาจารย์บุ้มก็กลัว
มีแต่ผอ. กลัว
ไปถ่ายทำงานต้อง
ครับ ครับ
มันไม่กัดใช่ไหมลูก
ไม่กัดค่ะ เป็นสาย
แล้วมันไม่ดึกดื่นในมือลูก มันดึกดื่นในมือแต่ชินแล้ว
ค่ะ ชินแล้วค่ะ
ก็ก็อยากให้ไปไปดูครับแล้วก็เราฝึกให้ฟรี
เออ
เพราะตัวนี้เป็นพืชเศรษฐกิจตัวใหม่นะครับ แล้วอันนี้ก็ไปใช้กับชีวิตประจำวันได้
เออ
จะเอาแบ่งเอาแม่พันธุ์เราไปขยายพันธุ์ต่อก็ได้ ก็จะจะจะจำหน่ายให้ในอีกราคาที่ถูกกว่าตามแหล่งอื่นๆ
อืม
อันนี้ไปฝึกได้ฟรีครับ เราไปต่อยอดในครอบครัวสู่ชุมชนได้เลยครับ
อืมค่ะ
ครับ ก็ก็ฝากวัดชัยสิทธารามไว้ด้วยครับ
ก็ต้องต้องบอกว่าวันนี้มีแต่เรื่องดีๆค่ะสิ่งเล็กๆน้อยๆที่เรามาช่วยกันสร้างนะคะเราถูกถ่ายทอดออกมาเป็นคลิปวิดีโอผ่านทางมือถือถ่ายทำตัดต่อพูดเองสิ่งที่สำคัญก็คือเผยแพร่ออกไปวันนี้เด็กๆสามารถเลี้ยงตัวเองได้มีรายได้ซื้อข้าวได้เลี้ยงยายได้เลี้ยงโรงเรียนเลี้ยงต่างๆเพราะฉะนั้นในวันนี้ดิฉันเชื่อว่า เล็กจุดเล็กๆน้อยๆแบบนี้คือการสร้างด้วยกันในช่วงนี้ต้องขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการอย่างมากเลยนะคะ
ขอบคุณครับ
แล้วก็ต้องขอบพระคุณทางลูกตะวันแม่ปุ้มมีกำลังใจเยอะมากนะคะก็ท่านกฤษณะพงษ์นินนะคะผู้อำนวยการโรงเรียนวัดชัยสิทธารามและน้องสุรัตน์วดีนะคะเปรมฤทัยน้องตะวันค่ะต้องบอกว่าอย่าลืมนะคะติดตามได้ที่เพจอะไรคะลูก
ติดตามได้ที่เพจเด็กสร้างไม้นะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยค่ะ พร้อมที่จะให้ความรู้แล้วก็ยังไงก็ขอให้มีความสุขกับการไปเที่ยวโรงเรียนของหนูนะคะ
โอ้โหสมกับที่เป็นโปรดิวเซอร์จริงๆนะคะติดตามได้ที่เพจสร้างไม้แล้วก็เพจของโรงเรียนวัดชัยสิทธารามตำบลชัยฤทธิ์อำเภอไชโยจังหวัดอ่างทองค่ะท่านผู้ชมคะในช่วงหน้านะคะหลังจากที่เราได้ชมผลงานเขาเรียกว่าตัวอย่างความสำเร็จของทีมข่าวเยาวชนไปแล้วช่วงหน้าค่ะก็จะเป็นตัวอย่างความสำเร็จที่อบรมไปนะคะเป็นเรื่องของหน่วยงานภาครัฐโตหน่อยค่ะแต่ไปทำงานจริงในทุกวันนี้แล้วก็เจอคนเป็นหมื่นเป็นแสนคนเลยนะคะเพราะฉะนั้นในส่วนตรงนี้แล้วต้องบอกว่าในช่วงหน้านั้นพลาดไม่ได้ค่ะแต่ขณะเดียวกันแล้วในช่วงนี้เราก็จะไปชมในเรื่องของผลงานของโรงเรียนที่ลูกทำนะคะแล้วพบกันช่วงหน้าค่ะ
โรงเรียนวัดชัยสิท
สวัสดีครับ ผมเด็กชายวีรพงษ์น้อยดี
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงพิมพาพยมแย้มค่ะ พวกเรามาจากทีมข่าวเยาวชน โรงเรียนไทยสิทธาราม ตำบลชัยฤทธิ์ อำเภอไชโย จังหวัดอ่างทองค่ะ
สำหรับวันนี้พวกเราทีมข่าวเยาวชน โรงเรียนวัดชัยสิทธาราม ได้ทำสกู๊ปข่าวที่น่าสนใจมาให้ทุกท่านได้รับชมกันครับ
ใช่ที่จะพาเราไปเที่ยวห้องเรียนแคคตัสไหมคะ
ใช่ครับ งั้นเราไปดูกันเลยครับ โดยมีคุณสุรัตน์วดี เปรมฤทัย เป็นนักข่าวภาคสนาม รอเราอยู่แล้วครับ
สวัสดีค่ะ ขณะนี้ทุกท่านอยู่กับดิฉัน เด็กหญิงสุรวดีเปรมฤทัย ทีมข่าวเยาวชน โรงเรียนวัดชัยสิทธาราม อำเภอไชโย จังหวัดอ่างทอง และในวันนี้ดิฉันจะพาทุกท่านไปเช็คอิน ห้องเรียนแคคตัส หนึ่งเดียวในจังหวัดอ่างทอง ที่ไม่เคยมีใครรู้มาก่อน จะเป็นอย่างไรติดตามชมกันได้เลยค่ะ การเดินทางจากกรุงเทพถึงโรงเรียนวัดชัยสิทธาราม ขับรถจากรังสิตถึงโรงเรียนวัดชัยสิทธาราม ระยะทาง แปดสิบสอง กิโลเมตร ขับมาเรื่อยๆ บนถนนสายเอเชีย ผ่านทางเข้าอ่างทอง ใจเย็นก่อน อย่าเพิ่งแวะนะคะ ขับขึ้นเหนือมาเรื่อยๆ จนเลยบ้านหุ่นเหล็ก ตรงมาอีกประมาณ หนึ่ง กิโลเมตร จุดกลับรถใต้สะพาน จะมีป้ายบอกทางไปโรงเรียนวัดชัยสิทธาราม จากนั้นก็ขับตามป้ายบอกทางไปเลยค่ะ เมื่อทุกท่านเดินทางมาถึงโรงเรียนวัดชัยสิทธาราม ก็จะพบกับต้นสตือที่มีอายุเก่าแก่กว่า สามร้อย ปีค่ะ เป็นจุดเช็คอินแรกที่ใครๆก็ต่างมาถ่ายรูปที่นี่กันค่ะ โดยเฉพาะข้างต้นสตือจะมีต้นชมพูพันทิพย์ที่จะบานเต็มต้นในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนมีนาคมของทุกปีค่ะ และที่ดิฉันจะพาทุกท่านไปเยี่ยมชมคือ ห้องเรียนแคคตัส หนึ่งเดียวในจังหวัดอ่างทองค่ะ นักเรียนที่นี่จะพาเราจัดสวนกระบองเพชร หรือที่เรียกว่าสวนทาสนั่นเองค่ะ เราจะได้แคคตัสกลับบ้านไปเป็นที่ระลึกคนละหนึ่งกระถางด้วยนะคะ ขณะนี้อยู่กับผู้อำนวยการโรงเรียนวัดชัยสิทธาราม ผอ.กฤษณพงษ์นิน ขอเชิญผอ.กล่าวเชิญชวนทุกท่านให้มาเยี่ยมชมห้องเรียนแคคตัสกันค่ะ
ก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับให้มาเยี่ยมชมห้องเรียนแคคตัสของเรานะครับ ซึ่งอาจจะเป็นห้องเรียนเล็กๆ เป็นสถานที่เล็กๆที่เด็กได้ใช้ความรู้ความสามารถในการต่อยอดในการสร้างสรรค์ผลงานต่างๆ ให้กับทุกท่านได้เห็นนะครับ อาจจะต่างจาก โรงเรียนของเอกชน ซึ่งหลายๆ โรงเรียนก็มีในอ่างทองนะครับ แต่ว่าในเรื่องของการตั้งใจความพยายามในการสร้างสรรค์ผลงานเนี่ยมาจากเด็กจริงๆ และท่านสามารถมาเรียนรู้ได้กับเด็กพวกนี้นะครับ เพราะเด็กทำเองทุกต้นนะครับ สามารถที่จะเอากลับไปทำเป็นอาชีพ ได้เรียนรู้ได้ได้เสริมอาชีพได้ด้วยนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนให้ให้ทุกท่านนะครับ มาดูการดำเนินงานของเด็กๆ ไม่ว่าจะเป็นสวนหย่อมด้านหน้าที่ทำจากแคคตัส แล้วก็เป็นเรื่องผลิตภัณฑ์ทั้งหลายที่เด็กๆได้ทำในสวนแห่งนี้นะครับ ก็เรียนเชิญทุกท่านนะครับ
และนี่คือจุดเช็คอินแห่งใหม่ ห้องเรียนแคคตัส หนึ่งเดียวในจังหวัดอ่างทอง การเดินทางแสนง่าย สะดวกสบาย แล้วดิฉันจะไปเช็คอินจุดไหนต่อ รอติดตามชมกันได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ
ขอขอบคุณคุณสุรบดี เปรมฤทัย นักข่าวภาคสนามของทีมเยาวชน โรงเรียนวัดชัยสิทธาราม ที่พาเราไปรู้จักจุดเช็คอิน ของจังหวัดอ่างทองค่ะ
หากท่านใดสนใจสามารถกดติดตามเพจโรงเรียนวัดชัยสิทธาราม หรือเพจเด็กสร้างไม้ก็ได้นะครับ แต่จะให้ดีขอเชิญทุกท่านลงมาเที่ยว มาเยี่ยมชมด้วยตัวท่านเอง เพื่อเป็นกำลังใจให้นักเรียนโรงเรียนวัดชัยสิทธาราม
สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่โอกาสหน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ